เครื่องปั่นไฟเบนซินอินเวอร์เตอร์ สามจุดห้า กิโล เชื่อมได้ไม่ได้ ได้แค่ไหนมาดูกันครับ หลายๆคนถ้าจะมองหาเครื่องปั่นไฟไปใช้กับตู้เชื่อม อาจจะเริ่มมองที่ ห้า กิโลวัตต์ เจ็ด กิโลวัตต์ขึ้นไปใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่างตัวนี้เนี่ยแค่ สามจุดห้า กิโลวัตต์เนี่ยจะเชื่อมได้ไหม ได้แค่ไหนจะทดสอบกับเครื่องเชื่อมโรเวล อาร์ค หนึ่งร้อยแปดสิบ จี กันก่อนนะครับ ลองปรับไฟที่ เจ็ดสิบ ก่อนว่าเป็นยังไง เหล็กกล่องหนา สอง มิล ใช้ลวด สองจุดหก เชื่อมได้สบายครับ รอยเชื่อมค่อนข้างสวย ลองปรับไฟไปที่ แปดสิบ ก็ยังเชื่อมได้ปกติ แต่รอยเชื่อมเนี่ยจมไปหน่อย ไฟแรงเกินไป ตอนนี้ลองปรับไปที่ร้อย ไฟแรงขึ้นอีก อ่า นี้เครื่องปั่นไฟตัดแล้วนะครับ ขึ้น overload เดี๋ยวขอลองลวด สามจุดสอง ปรับไฟ แปดสิบ ดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็ใช้ได้นะครับ ค่อนข้างดี ทีนี้เรามาลองเปลี่ยนตู้เชื่อมเป็นตู้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โรเวล อาร์ค สองร้อยห้าสิบ จี ลวด สามจุดสอง ปรับไฟ หกสิบ นะครับ อ่า ประมาณนี้กำลังพอดีเลยนะครับ ลองปรับไฟขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบ ดูนะครับ อันนี้ทะลุเลยนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องปั่นไฟเราก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ ไม่ได้ขึ้น overload สรุปก็คือเครื่องปั่นไฟตัวนี้ถ้าเอาไปใช้กับตู้เชื่อม งานเชื่อมทั่วไปเชื่อมได้สบายนะครับ แต่ถ้าต้องการใช้ไฟแรงๆ ร้อย ร้อยยี่สิบ สองร้อย เพื่อจะใช้ตัดเหล็กอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะไม่ไหว เครื่องตัดไฟโชว์ overload ครับ จริงๆแล้วเครื่องปั่นไฟตัวนี้นะครับ เขาออกแบบมาเป็นเครื่องปั่นไฟแคมปิ้ง อินเวอร์เตอร์เสียงรบกวนต่ำ พกพาง่ายเคลื่อนย้ายสะดวก มีความอเนกประสงค์ในการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นเพียงการนำเอามาทดสอบใช้งานในรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็คือการใช้งานกับเครื่องเชื่อม ซึ่งก็ออกมาเป็นแบบที่เห็นนะครับ